ก่อนดูคลิปนี้นะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะท่านผู้ชมครับเคยฟังเพลงไหมผมเชื่อว่าหลายคนนะครับน่าจะเคยฟังเพลงเพราะว่าเพลงเนี่ยถือว่าเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้เรารู้สึกชื่นชอบกับมันได้และบนโลกของเราครับก็มีเพลงอยู่มากมายหลากหลายสไตล์ด้วยกันครับแล้วรู้ไหมครับว่าสไตล์ของเพลงเนี่ยสามารถบอกบอกความเป็นเราได้อีกด้วยว่าแต่จะบอกอะไรบ้างนั้นก็ไปตามรับฟังรับชมกันเลยครับสไตล์แรกครับมีชื่อว่าสไตล์ป๊อปครับเพลงป๊อปครับผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยมีติ่งเยอะมากเลยนะฮะหลายวงเลยทีเดียวบางคนก็ฟังเพลงไทยบางคนก็ฟังเพลงเกาหลีบางคนก็ฟังญี่ปุ่นอย่างไรก็ตามครับเขาบอกว่าคนที่ชอบฟังเพลงป๊อปเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าชอบสนุกครับร่าเริงแจ่มใสไม่ค่อยซับซ้อนคิดอะไรก็พูดไปอย่างนั้นเลยเป็นคนชอบเล่าเรื่องนะครับเห็นอะไรก็พูดแบบนั้นบางครั้งก็เล่าอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องนะครับแต่ก็ตามครับคนที่ชอบเพลงป๊อปเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าง่ายๆครับรักธรรมชาติที่สำคัญนะฮะจริงใจกับทุกคนซะด้วยฮะสไตล์ที่สองครับมีชื่อว่าสไตล์ร็อกครับร็อกเนี่ยหลายคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีเลยนะครับออกแนวกระทึกฮึกโหมกระหน่ำใจเลยทีเดียวแต่เขาบอกว่าคนที่ชอบเพลงแนวร็อกเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่ไม่ชอบตามกระแสครับไม่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านอารมณ์แรงคำพูดแรงครับเป็นคนที่แบบปากร้ายมากแต่ว่าใจดีและมักจะมีปัญหากับชาวบ้านบ่อยๆครับรวมทั้งมีความมั่นหน้ามั่นใจสูงครับใครเอาอะไรมาพูดให้ฟังไม่ค่อยฟังไม่ค่อยเชื่อครับเอาง่ายคือเป็นคนที่ดื้อรั้นนิดนึงนะสามครับสไตล์บอสซ่าฮะส่วนมากเพลงแนวนี้นะครับเรามักจะได้ยินตามร้านกาแฟร้านคาเฟ่หรือว่านั่งชิลๆบรรยากาศชิลๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่าใครก็ตามครับที่ชอบเพลงแนวนี้เป็นคนที่แบบว่าอ่อนไหวช่างคิดช่างฝันมโนเก่งรวมทั้งชอบความเป็นศิลปะครับที่สำคัญครับชอบการแต่งตัวเป็นชีวิตจิตใจรวมทั้งนิสัยครับคิคุอาโนเนะส่วนเรื่องความรักครับเป็นคนที่แบบว่าเรื่อยๆยังไงก็ได้คือทำชีวิตให้เหมือนกับนิยายอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ว่าฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวดีเหมือนกันนะฮะสี่ฮะแนวเพลงแบบ อาร์ แอนด์ บี ฮะในบ้านเรานะครับทุกวันนี้เราพบว่าเพลงลักษณะแบบนี้บางทีมีการนำมา mix รวมกันกับแนวอื่นๆนะฮะแต่ถ้าคุณเป็นแฟนคลับของเพลงแนวนี้เขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความตั้งใจมีความมั่นใจตัวเองสูงมีความฝันอะไรนะฮะก็มักจะไปให้ถึงรวมทั้งคุณนะฮะเป็นคนที่ชอบโฟกัสเรื่องของตัวเองมากกว่าเรื่องคนอื่นจนทำให้คุณครับมักไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่แต่ว่าคุณก็มีเพื่อนนะฮะและเพื่อนของคุณเนี่ยก็จะแบบจริงใจกับเราเต็มร้อยเอาเป็นว่าเพื่อนน้อยแต่จริงใจแล้วกันนะส่วนเรื่องความรักครับมักเป็นคนที่แบบว่าชอบมีความซับซ้อนกับชีวิตเหลือเกินนะครับเอาง่ายๆฮะเรื่องความรักนี่คิดแล้วคิดอีกห้าครับแนวแจ๊สเขาบอกไว้นะครับว่าคนชอบเพลงแนวแจ๊สเนี่ยเป็นคนที่พูดน้อยชอบอยู่คนเดียวชอบเป็นผู้ฟังมากกว่าผู้พูดชอบอยู่นิ่งๆเงียบๆมืดๆด้วยขี้น้อยใจเก่งคิดมากเก่งแต่เวลาอยู่กับเพื่อนครับมักเป็นคนอารมณ์ดีโหดมันตลกเอาง่ายๆคือ adventure มากเลยฮะรวมทั้งครับเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งเรื่องของความรักไม่กล้าจีบใครก่อนต้องรอเขามาจีบครับเอาเป็นว่าต่อหน้าอีกแบบลับหลังก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะหกฮะแนวอินดี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นแฟนคลับของแนวเพลงอินดี้เนี่ยเขาบอกไว้ว่าคุณครับเป็นคนชอบอยู่คนเดียวเป็นตัวของตัวเองไม่คล้อยตามใครง่ายๆใครพูดอะไรก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับฟังหูไว้หูแต่ อย่าให้ได้พูดนะครับถ้าพูดแล้วเนี่ยพูดไม่หยุดเลยนะครับพูดมากแต่ถ้าเงียบเนี่ยก็น่ากลัวไปเลยนะครับส่วนเรื่องความรักนะครับมักจะชอบคนที่มีลักษณะความคล้ายๆกันนั่นคือต้องอินดี้เหมือนกันนะครับถ้าไม่เหมือนไม่เอาอ่ะเจ็ดฮะแนวฮิปฮอปหลายคนนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของฮิปฮอปแล้วเนี่ยน่าจะงงๆนะครับว่าคืออะไรเอาเป็นว่าฮิปฮอปครับต้องคู่มากับคำว่าแรปถ้าใครชอบฟังแนวแรปแรปมันก็ต้องมีเพลงแนวฮิปฮอปครับผสมอยู่อาจจะเรียกได้ว่าแนวฮิปฮอปก็คือแนวแรปนั่นเองเขาบอกว่าคนที่ชอบแนวเพลงแบบฮิปฮอปหรือว่าแนวแรปเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าพร้อมเที่ยวทุกเวลาครับไม่ชอบอยู่กับที่ไปเรื่อยๆอ่ะชอบความสนุกสนานการผจญภัยเห็นอะไรปุ๊บพุ่งไปเลยครับไม่คิดอะไรเลยคิดอย่างเดียวคือสนุกไว้ก่อนเป็นคนที่ใจร้อนครับด่าแรงด่าเจ็บชอบทำอะไรแปลกๆนิดนึงส่วนเรื่องความรักครับมักเจ้าชู้แต่บอกเลยว่าอยู่ด้วยแล้วว่ามีความสุขตลอดเวลาครับอย่างไรก็ตามครับข้อมูลทั้งหมดเนี้ยก็เป็นข้อมูลที่เรานำเข้าจากต่างประเทศมานะฮะเอาเป็นว่าตรงไม่ตรงก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยแล้วกันนะจ๊ะจะได้รู้ว่าเป็นยังไงอย่างไรก็ตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมทั้งกดกระดิ่งให้กันด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผม พีเจหมอ Channel ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ